กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้ 103.15% หรือ 2,507.78 ล้านลูกบาศก์เมตร เทียบกับเมื่อวาน 104.15% หรือ 2,528 ล้านลูกบาศก์เมตร ระดับน้ำในเขื่อน 182.19 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เทียบกับเมื่อวาน 182.24 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง วันนี้ระบายน้ำ 16.34 ล้านลูกบาศก์เมตร ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ